สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวตัวที่จับมือถือนะครับ เป็น stand นะครับ ตัวนี้ครับ ก็จะมีตัวนี้มาให้นะครับ เป็นโลหะนะครับ โลหะแบบโป่งน้ำหนักเบา ยืดหดได้ มีตัวยึดมือถือ สามารถเลื่อนได้ แล้วก็จะมีตัวล็อก ตัวยึดสำหรับยึดใส่โต๊ะใส่ โต๊ะทำงานเรา ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาลองประกอบกันเลยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับลูกบอลนะครับ ตัวนี้ต้องเอามายึดกับ แท่นยึดมือถือนะครับ ให้เราคลายตัวนี้ออก แล้วเอาตัวคลายตัวนี้เข้ามาตรง เข้ามาที่บอล และเอาบอลตัวนี้ยึดเข้าไป นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ใช้ตัวนี้ล็อกครับ หมุนล็อกเข้าไป ยึดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ทดลองเอามือถือมาใส่ มือถือต้องใส่ทาง แนวตั้งนะครับ ครับ ยึดกับมือถือแล้วนะครับ ก็แข็งแรงดีนะครับ แน่นดี ไม่โยกไม่คลอน ใส่มือถือแล้วก็แข็งแรงดี ตัวนี้สำหรับยึดเดี๋ยวนะฮะจะลองยึด ใส่ขอบโต๊ะ เราคลายตัวน็อตออกก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปใส่ขอบโต๊ะเรานะครับแล้วก็ยึดแล้วครับ แน่นดี ทีนี้ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ไปข้างหนึ่งมาสวม สกรูตัวนี้เป็นตัวยึดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นประมาณนี้สำหรับ ใช้ มือถือเราในการบันทึก ไม่ว่าเป็นจะงาน present อะไรต่างๆ present สินค้าหรือว่า present อะไรที่จะอยู่บนโต๊ะนะครับ นะฮะ แข็งแรงดีครับน้ำหนักเบาด้วย พกพาสะดวก ปรับได้เงยได้ ปรับให้สูงปรับให้เงยได้ครับ ถ้าจะปรับเป็นแนวตั้งก็ทำได้นะครับ ปรับได้ครับ ปรับขึ้นลงได้ ปรับมือถือได้ จะเป็นแนวนอนหรือจะเป็นแนวตั้ง สามารถปรับได้เลย โอเคนะครับ ขอบคุณครับ